ทำไมช่วงนี้เน้นพูดถึง Global ETF บ่อยจังเลย ตัว Thematic ยังเชื่อมั่นอยู่ได้หรือเปล่าครับ ก็ต้องบอกนะครับอ่าอย่างแรกก่อนตัว Thematic โดยเฉพาะ Thematic Optimize เนี่ยเชื่อมั่นได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีการอัปเดตตัว Algorithm เรื่อยๆนะครับ อย่างล่าสุดก็มีการอัปเดต Algorithm เรื่องของความเสี่ยงไปนะครับว่าถ้ามีธีมจำนวนมากที่มันมีราคาแพงมากเกินไปแล้วเนี่ยแทนที่ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะต้องซื้อธีมต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามีธีมจำนวนแพงมากๆหลายๆธีมเนี่ยเราก็จะไม่ทำการลงทุนในธีมใดๆเลยแล้วก็ไปลงทุนในทรัพย์สินที่มันวิ่งตรงข้ามกับตลาดหุ้นอย่าง Dollar Index ไว้น่ะเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ ธีมจะตกหนักๆได้คล้ายๆกับช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แบบนั้นนะครับ อันนี้ก็มีอัปเดตเพิ่มไปให้แล้วนะครับ แล้วก็จริงๆ ถ้าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยใครที่ลงตัว Thematic เนี่ยน่าจะได้กำไรค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างเยอะกว่าลง Global ETF ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าถ้าลงทุนอยู่นะครับไม่ต้องตกใจไปยังลงทุนต่อได้แล้วก็ dca ได้ยาวๆเลยนะครับคิดว่าตัว Thematic Optimize ก็มีการพัฒนาปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นเรื่อยๆจนตอนเนี้ยได้ทั้งผลตอบแทนขาขึ้นแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงขาลงได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับส่วนที่บอกว่าแล้วทำไมพูดถึง Global ETF บ่อยขึ้นนะครับก็เพราะว่าตัว Global ETF เนี่ยเรามองว่าเป็นพอร์ต Core นะครับที่เป็นพอร์ตหลักที่ทุกคนควรจะต้องมีคือต้องเข้าใจก่อนว่าตอนเนี้ยตัว Jitta Wealth เองเนี่ยมีคนลงทุนจำนวนมากขึ้นมีคนพูดถึงมากขึ้นแล้วก็มีคนไปแนะนำบอกต่อกันมากขึ้นก็จะมีคนหลายๆคนมากเหมือนกันที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการลงทุนหรือเพิ่งจะเริ่มลงทุนครั้งแรกเพิ่งศึกษาว่าวางแผนการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามพูดย้ำถึงตัวการลงทุนในนโยบาย Global ETF นะครับเพราะว่าเป็นพอร์ตต้นจริงๆที่ทุกคนควรจะลงทุนโดยเฉพาะมือใหม่เพราะว่ามันมีการทำ Asset Allocation แล้วก็ลงทุนในหลากหลายทรัพย์สินบริหารป้องกันความเสี่ยงอย่างดีความผันผวนก็จะน้อยกว่าตัวพวกพอร์ต Satellite อย่าง Thematic Optimize เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเราจะให้ความรู้คนเยอะๆหรือว่าพูดวิดีโอเยอะๆเนี่ยก็คิดว่าตัว Global ETF เนี่ยจำเป็นต้องพูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็พยายามแนะนำตัว Global ETF เนี่ยเป็นพอร์ต Core ซึ่งจะลงเงินประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตที่มีอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยก็เพื่อจะย้ำให้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็เป็นใช้เป็นพอร์ตที่วางแผนเกษียณให้ได้ทุกคนจริงๆนะครับว่าถ้าลงผลตอบแทนได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่าลงทุนต่อเนื่องไปแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีจะเป็นเงินเท่าไหร่แล้ววางแผนเกษียณได้ยังไงบ้างนะครับเพื่อให้คนเริ่มต้นได้ทีนี้พอทุกคนเริ่มต้นได้แล้วแล้วก็ลงทุนใน Global ETF มีพอร์ต Core เรียบร้อยรับความผันผวนได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่มต้นลงพอร์ต Satellite อย่าง Thematic Optimize เนี่ยต่อไปเพื่อเพิ่มผลตอบแทนได้นั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก็อาจจะฟังว่าพูด Global ETF เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆก็ยังมีการแนะนำหลากหลาย นโยบายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะเน้นพูดถึงนโยบายที่ทาง Jitta Wealth เราเนี่ยสามารถ rebalance ปรับพอร์ตเลือกทรัพย์สินหรือควบคุมความเสี่ยงได้ได้ค่อนข้างมากนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นพอร์ต core ก็จะเป็น Global ETF แล้วก็ Omni Fund นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวพอร์ต Satellite ก็จะเป็น Thematic Optimize นะครับที่มีการเลือกธีมให้แล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงขาลงไว้ให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเป็น Jitta Ranking เองเนี่ยก็จะแนะนำตัว Jitta Ranking Alpha ที่มีการเลือกประเทศเลือกตลาดหุ้นที่มีหุ้นดีราคาถูกอยู่เยอะๆนะครับ จะได้ป้องกันโอกาสที่จะ นักลงทุนจะไปเลือกเองแล้วไปลงทุนในตลาดหุ้นใดตลาดหุ้นหนึ่งที่มันราคาแพงเกินไปแล้วผิดพลาดแล้วอาจจะติดลบได้มากเวลาตลาดกลับเป็นขาลงแบบนั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังสบายใจแล้วก็ไว้วางใจได้นะครับ รวมถึงพยายามลงพอร์ตที่เป็น Core Satellite ให้ดีจัดพอร์ตแบบ แปดสิบ ยี่สิบ แบบเนี้ยชีวิตเราก็จะสบายปลอดภัยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปวุ่นวายเรื่องของข่าวสารเรื่องของการลงทุนเรื่องอะไรมากมายใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ค่อยๆ dca แล้วก็เห็นพอร์ตเติบโตไปเรื่อยๆแบบเนี้ยผมว่ามีความสุขที่สุดแล้วครับ
ถ้าดูคลิปนี้จบแล้ว อยากรู้ต่อไปว่าทำไม Global ETF ถึงเป็นพอร์ตหลักที่ผมแนะนำให้ทุกคนลงทุนนะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ต่อไปได้เลยครับ